ชมแชทสดนะคะ ตอนนี้เรา มันเป็นช่วงเที่ยงนะคะ อยู่หน้าบ้านลุงพลก็จะมีอาหาร มีอาหารมาทานให้ทานมาทำมาให้ทานนะคะ พี่ต่อเอาสายนี้ไปสายระบาดนี่ อืม มีอาหารให้ทานเด้อพี่น้องเป็นเตี๋ยวเป็ดค่ะ ไปทานเตี๋ยวเป็ดกัน สวัสดีค่ะพบกับช่องผู้หญิงโลกสวยนะคะ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้าบ้านลุงพล บ้านกกอกนะคะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์แล้วเนาะ นะคะ เอฟ ซี ก็มาเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างคึกคืน พอสมควรนะคะ ตอนนี้มีเลี้ยงเตี๋ยวเป็ดนะคะ วันนี้ เตี๋ยวเป็ดจัดจัดที่นี่เลยนะคะ ไปชมกันนะคะ อ้าวคึกคืนคึกคืนด้วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ ไป ชมร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน อืม ค่ะ
เยอะๆนะครับอย่าใกล้โล่อย่าใกล้โล่ทองนะอย่าใกล้โล่เพชรนะครับนะ
โอ้คึกคืนจริงๆค่ะ คึกคืนจริงๆค่ะคึกคืนจริง
ได้อีกประมาณเอาให้พี่เพชรดีกว่า
ไม่ไม่
ไม่ผมไม่ค่อยกินโค้ก ผมกินน้ำแดงครับ
ๆเป็ดโดนยำ
บรรยากาศตอนนี้นะคึกคืนมากนะครับ ไม่รู้คุณ โอ้ยรักษาอะไรกันนะครับเต็มศาลาเลยนะครับนู่นนะฮะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องปองไปเด้อ
ลุยเลยลุยเลยตักเอาเลย
นะครับ นู่นน่ะ นิ้วนิ้ว เสียงดัง
ตักกันพอกินได้ไหมพอช่วยไม่ได้นะหมดนะหมดเลยนะขนมจีนอ่ะ
ขนาดลุงมนยังมาร่วมแจมด้วยนะครับเบิ่งเอานะครับคุณ
ปาก
สีมัน คนหน้าตาดี เบิ่งเอาครับพี่น้อง
มาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านลุงพล
อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือ อ่าไม่ใช่ เอฟ ซี แต่อย่างใดนะครับนี่คือยูทูบเบอร์นะครับ ขึ้นกลางอากาศนะคุณ
ปิดจมูกให้หน่อยจับให้ปิดให้หน่อย
กับแก้มพี่อ๋อนะฮะ